รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาแต่ละวัดแต่ละสถานที่ก็ได้จัดกิจกรรมเพื่อถวายเป็นพุทธบูชากันครับท่ามกลางการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยและที่วัดมหาจุฬาลงกรณราชูทิศก็มีการจัดกิจกรรมเช่นเดียวกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นการปลูกต้นไม้เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาเป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นเป็นประจำครับสำหรับวันนี้จะพาท่านผู้ชมไปฟังสารธรรมจากพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพวัชระบัณฑิต อธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยครับและก็พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพปวรเมธีรองอธิการบดีฝ่ายบริหารและรักษาการเจ้าอาวาสวัดมหาจุฬาลงกรณราชูทิศซึ่งท่านจะได้ให้ข้อคิดและแนวคิดในการปฏิบัติในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาแม้ว่าวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาจะผ่านพ้นไปแล้วแต่หลักธรรมทางพระพุทธศาสนาเรายังคงใช้ได้ตลอดไปครับ
วันเพ็ญ ขึ้นสิบห้าค่ำ เดือนสาม เป็นวันที่ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรง วางหลัก พระพุทธศาสนาเรียกว่าโอวาท ปาติโมกข์ วันมาฆบูชาที่พระพุทธองค์ทรงแสดงหลักพระพุทธศาสนาใน ท่ามกลาง ที่ประชุมสงฆ์ หนึ่งพันสองร้อย ห้าสิบ รูป ที่มาประชุมโดยไม่ได้นัดหมายกัน และพระสงฆ์ ทั้งหมด เป็นพระสงฆ์ที่พระพุทธเจ้า ทรงให้การ อุปสมบทด้วยพระองค์เองเรียกว่าอุปสมบทด้วยวิธีเอหิภิกขุ อุปสัมปทา พระสงฆ์ทั้งนั้นเป็นพระอรหันต์ได้ อภิญญาหก และ พระพุทธองค์ก็ถือโอกาสแสดงโอวาท ปาติโมกข์ ใน วันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสามนี้ ซึ่งใจความสำคัญของโอวาทปาติโมกข์เรานิยม เรียกเป็นภาษาคล้องจองว่า หลักการสามอุดมการณ์สี่ วิธีการหก หลักการสามก็คือการไม่ทำความชั่ว ทุกอย่างสัพพปาปัสสะ อะกรณังแปลว่าการไม่ทำความชั่ว ทุกอย่าง กุศลสูปสัมปทาการทำความดีให้ถึงพร้อม และสจิตตะ ปริโยทปดังการทำจิต ให้ผ่องใส ก็คือจิตภาวนา เป็นหลักการที่สำคัญและมีความโดดเด่นเป็นอย่างยิ่งเพราะว่า ลัทธิศาสนาทั่วๆไปก็สอนคล้ายๆกันก็คือเรื่องของการ ละชั่วทำดี ส่วนที่พูดถึงเรื่องการทำจิตใจให้ผ่องใสเนี่ยทางด้านพระพุทธศาสนาเน้นเป็นอย่างยิ่งจิตภาวนาซึ่งพระพุทธเจ้าทรงวางหลักการทำจิตใจให้ผ่องใสไว้สองหลักก็คือ หลักสมถภาวนาและวิปัสสนาภาวนา สมถภาวนาก็คือสมถกรรมฐาน วิปัสสนาภาวนาก็คือวิปัสสนา กรรมฐานอันนี้สำคัญอย่างยิ่งเรียกว่าหลักการสาม อุดมการณ์สี่ก็คือ เรื่องแนว ปฏิบัติ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายก็คือความ อดทน ความไม่เบียดเบียน ความสงบแล้วก็ นิพพาน ซึ่ง เป็น หลัก ใน การสร้างสังคมใน อุดมคติชีวิตในอุดมคติเนี่ยต้องเป็นชีวิตที่มีความอดทน มีไม่เบียดเบียนกันและกัน มีความมีความสงบแล้วก็มีความเย็นกายเย็นใจ เป็นสำคัญอันนี้เรียกว่าอุดมการณ์สี่นะเป็นสิ่งที่เราจะต้องไปให้ถึงแต่สำคัญอย่างยิ่งก็คืออันสุดท้ายวิธีการหกเนี่ยซึ่งเป็นวิธีการ ที่ปฏิบัติตามหลักการสามแต่เป้าหมายก็คือไปสู่อุดมการณ์สี่อย่างที่ว่านั้นนะเรื่องของการไม่ว่าร้ายการไม่ทำร้าย การสำรวมใน ในศีลในคุณงามความดีหลักปฏิบัติได้เรียกว่า ปาติโมกข์รู้จักประมาณในการดำเนินชีวิตอยู่ในสถาน ที่ไม่ไม่คลุกคลีไม่ ในในที่สงัดไม่ ในที่สร้างสังคมที่สงบที่สำคัญก็คือฝึกจิตใจให้สงบอันนี้เป็นวิธีการหกซึ่งเป็นแนวปฏิบัติเพื่อไปสู่อุดมการณ์สี่ประการ อย่างที่ว่านั้นซึ่งสรุปก็คืออยู่ในเรื่องของการไม่ทำชั่ว ทุกอย่างทำความดีให้ถึงพร้อมทำจิตใจ ให้ผ่องใสนี่แหละ ซึ่งเป็นความสำคัญ ที่มีความจำเป็นอย่างยิ่งในสังคมปัจจุบันหลักโอวาทปาติโมกข์ที่ทรงแสดงเอาไว้นี้เป็นหลักที่ ควรจะศึกษาและ นำมาปฏิบัติโดยเฉพาะในภาวะที่เราประสบ วิกฤต หลายๆด้านเนี่ย เรื่องของ การ เอื้อเฟื้อเกื้อกูลแก่กันและกันไม่ว่าไม่ไม่ว่าร้ายกันไม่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 ทำร้าย นะถือยึดมั่นสมาทานใน ศีลโดยเฉพาะศีลที่ เป็นหลักของสังคมไม่เฉพาะศีลเป็นข้อข้อหมายถึงการสำรวมระวังตัวเองทางด้านกายทางด้านวาจาให้มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยอาจเฉพาะในยุคที่ ข้อมูลข่าวสารช่องทางในการสื่อสารกันและกันมีโดยรอบด้านเป็นไปโดยง่ายสะดวกสบายอย่างเนี้ย การสื่อสาร ซึ่งก็อยู่ในหัวข้อว่าไม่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 ว่าร้ายไม่กล่าวร้ายไม่ทำร้ายกันนี่แหละเรื่องของการสื่อสารเนี่ยเป็นให้เป็นสุจริตแต่เพียงอย่างเดียว ก็เป็นเบื้องต้นเป็นวิธีการที่จะนำไปสู่ อุดมการณ์สี่ประการ อย่างอย่างที่ว่านั้น ที่สำคัญก็คือพยายามฝึก อบรมตัวเองให้มีความขยันมีความอดทนมีความเอื้อเฟื้อเกื้อกูลแผ่เมตตาให้กันและกันมีความทุกข์ ประการใดอย่างไรก็ช่วยเหลือกันและกันสงสารกันและกันให้มีหลักในการดำเนินชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขร่วมด้วยช่วยกันให้เกิดสังคมดีงาม ในช่วงที่ บ้านเมืองไม่ปกติสุขด้วยภาวะโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยถ้ามีความเอื้อเฟื้อเกื้อกูลกัน นะสื่อสารกันและกันด้วยเมตตาธรรมเรียกว่ามีเมตตากายกรรมเมตตาวจีกรรม เมตตามโนกรรมก็คือมีเมตตาต่อกันและกันทั้งทางด้านกายทั้งทางด้านวาจาที่สำคัญคือทางด้านจิตใจเนี่ยก็จะผ่อนหนักให้เป็นเบาร่วมด้วยช่วยกันตั้งสติ ให้มีสติสัมปชัญญะดำเนินชีวิตอย่างเป็นสุจริตร่วมด้วยช่วยกันในการแก้ไขปัญหาพัฒนาชาติให้มีความมั่นคงยั่งยืนสืบต่อไปเป็นตามเป็นไปตามหลักโอวาทปาติโมกข์ก็คือหลักการสามอุดมการณ์สี่วิธีการหกขอความเจริญงอกงามในธรรมและความเจริญงอกงามในหน้าที่การงานจงมีแก่ทุกท่านทุกคนทุกทิพาราตรีการเทอญ
โดยสรุปก็คือความอดทนเริ่มตั้งแต่ความอดทนคือขันติ ขันติปรมังตะโปตีติขา ขันติเป็นตบะหรือเป็นเครื่องที่จะ เผาผลาญ บาปอกุศลทั้งปวง เริ่มจากมีขันติหรือคือขันติ มี มีขันติแล้วก็ต้องมีความ คือเรียกว่ามีจิตใจเมตตาไม่เบียดเบียนผู้อื่น และ ทำความสงบให้แก่ตัวเองก็คือทั้งกายวาจาและใจแล้วก็สุดท้ายก็คือเป้าหมายสูงสุดก็คือบรรลุนิพพาน อันนี้คือ วิธี คืออุดมการณ์สี่อุดมการณ์ซึ่งวางเป็น แนวก็เรียกว่าสร้างแรงจูงใจหรือแรงแรงบันดาลใจ ที่จะทำให้เรา ยกระดับคุณภาพชีวิต จากคนเป็นมนุษย์จากมนุษย์เป็นพระอริยบุคคล อันนี้คือ อุดมการณ์สี่อุดมการณ์ นอกจากสี่อุดมการณ์เนี่ย พระพุทธเจ้ายังได้ประทานวิธีการอีกหกวิธีการ ซึ่งก็มุ่งสอน ให้แก่พระสงฆ์ ทั้งๆที่ท่านเหล่านั้นเป็นพระอรหันต์แล้วนะแต่ว่าไม่ได้สอนให้ ท่านได้ปฏิบัติอย่างเดียวแต่ว่ามุ่งสอนให้ท่านนำได้ไปประยุกต์ใช้ ในการประกาศหรือเผยแผ่พระพุทธศาสนา วิธีการทั้งหกวิธีการนั้นก็คือไม่ ว่าร้ายผู้อื่น เวลาที่จะไปเผยแผ่พุทธศาสนาเนี่ย ไม่ควรจะไปว่าร้ายผู้อื่น พูดง่ายๆคือไม่ไปยกตนข่มท่าน ว่าศาสนาของเราดีศาสนาของหรือลัทธิของผู้อื่น อันนี้คือในฐานะที่เป็นบรรพชิตเป็นสาวกของพุทธเจ้าเนี่ยต้องไม่ทำอย่างนั้นก็คือไม่ไปว่าร้ายคนอื่น จะเผยแผ่พุทธศาสนาก็พูดถึงหลักการ อุดมการณ์ เรื่องที่สองก็คือไม่ทำร้ายคนอื่น ไม่ทำร้ายคนอื่นก็คือไม่ไปบังคับขู่เข็นให้คนอื่นมานับถือพระพุทธศาสนา ถ้าเขาจะนับถือพุทธศาสนาก็ขอให้นับถือด้วยความสมัครใจด้วยความศรัทธา ไม่ไปบังคับให้เขามานับถือพุทธศาสนา เรื่องต่อมาก็คือการสำรวมสำรวมในปาติโมกข์ พระสงฆ์เราก็ต้องสำรวมในปาติโมกข์ ก็คือศีลของพระสงฆ์ นอกจากนี้ต้องรู้จักประมาณ ในการบริโภค ต้องให้เพียงพอพอเหมาะพอควร ไม่บริโภคจนมากเกินไปเอาพอยังประทังชีวิตให้อยู่ได้ ในฐานะที่เป็นพระสงฆ์ในพุทธศาสนา แล้วก็ควรจะอยู่ในสถานที่ที่สงัด เพื่อจะได้มีโอกาสได้เจริญวิปัสสนากรรมฐานเพื่อบรรลุมรรคผลนิพพานไวขึ้น ในทางปฏิบัติ และสุดท้ายก็คือต้องฝึกจิต ของตนให้ ให้สงบอยู่เสมอ นี่เป็นวิธีการที่หกวิธีการที่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ประทานเป็นแนวทางปฏิบัติในการเผยแผ่ พระพุทธศาสนาของพระสาวก โดยสรุปก็คือว่า โอวาทปาติโมกข์ก็ประกอบด้วยหลักใหญ่ใจความสำคัญ ประกอบด้วยหลักการสามหลักการ สี่อุดมการณ์และก็หกวิธีการ ถ้าจำให้ขึ้นใจก็คือสาม สี่ หก ถ้าไม่รู้ว่าสาม สี่ หกคืออะไรก็ไปขยายผลไปค้นคว้าต่อได้ อันนี้คือหลักการสำคัญที่พระเจ้าได้ประทานในวันมาฆบูชา ในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธเนี่ย วันมาฆบูชาเราจะต้องปฏิบัติตนอย่างไร ในฐานะชาวพุทธ วันมาฆบูชาเนี่ยเริ่มมาตั้งแต่สมัย ล้นเกล้ารัชกาลที่สี่ แล้วก็ได้เริ่มให้มีการ ทำบุญตักบาตรเวียนเทียนเหมือนวันวิสาขบูชา วันวิสาขบูชาถือว่าเป็นวันสำคัญได้รับการยกย่องให้เป็นวันสากลของโลก ที่องค์การสหประชาชาติยกย่อง ส่วนวันมาฆะวันอาสาฬหะเนี่ย ก็ถือว่า เป็นวันสำคัญซึ่งชาวพุทธก็ถือปฏิบัติเหมือนวันวิสาขบูชา เพราะฉะนั้นกิจกรรมที่ชาวพุทธ ได้ ร่วมกิจกรรมในวันสำคัญก็คือทำบุญตักบาตรฟังเทศน์ฟังธรรม และที่สำคัญก็คือ มีโอกาสก็ไปเวียนเทียนประทักษิณ เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา วันนี้ท่านทั้งหลายได้มาร่วม มาร่วมกิจกรรมในวันมาฆบูชาณวัดมหาจุฬาลงกรณราชูทิศ ซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่ของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยตำบลลำไทรอำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา กิจกรรมที่เรามาร่วมในวันนี้เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา บางท่านก็นำข้าวปลาอาหารมาถวายพระสงฆ์ เพื่อให้พระสงฆ์ได้มีกำลังในการที่จะปฏิบัติสาธารณกิจ ในทาง คณะสงฆ์ในทางพุทธศาสนาต่อไป และก็หลายๆท่านได้มีกุศลศรัทธา มาร่วมเป็นเจ้าภาพปลูกต้นไม้ วันนี้วัดมหาจุฬาลงกรณราชูทิศ ได้ ระดมสรรพกำลังเจริญศรัทธาญาติโยม ได้มาร่วมรับเป็นเจ้าภาพปลูกต้นไม้ ต้นใหญ่ สองชนิด ก็คือต้นพฤกษ์พฤกษ์มงคลหรือตระกูลจามจุรีสีทอง เป็นต้นไม้ที่แผ่กิ่งก้านสาขาซึ่งจะให้ร่มเงา อีกสองอีกสองต้นก็คือต้นคูณมหามงคล เรียกคูณมหามงคลวันนี้ปลูกรวมปลูกยี่สิบต้นเป็นต้นไม้ใหญ่ แต่นอกจากนั้นก็ยังมีต้นไม้ ที่เป็นพันธุ์กล้า เล็กกว่านั้นปลูกล่วงหน้าไว้แล้ว ใน ใน วันมาฆะเนี่ย อีกสามสิบแปดต้นอยู่แนวริมถนนใกล้สระน้ำซึ่งมีผู้มีจิตศรัทธาได้ถวายต้นกล้ามา แล้วก็วันนี้ได้ปลูกไปพร้อมๆกัน อันนี้คือเป็นกิจกรรมที่เชิญชวนญาติโยมสาธุชนได้มาร่วมปลูกต้นไม้มงคล เพื่อให้ความ ร่มรื่น เป็นรมณียสถานแก่วัดมหาจุฬาลงกรณราชูทิศ ก็มีแผนหรือมีเป้าหมายที่จะปลูก ปลูกต่อไปนะ ท่านรัฐมนตรีตอนนี้ปลูกแล้วประมาณ หนึ่งพัน กว่าต้น นับรวมทั้งหมดเลยนะในพื้นที่ของวัดเนี่ยห้าสิบสี่ไร่เนี่ย ปลูกไปแล้วประมาณพันกว่าต้น ก็มีเป้าหมายจะปลูกให้ถึง ห้าพัน ต้น ตอนนี้ได้ทำ ข้อตกลงกับทางคณะวนศาสตร์ ทางกรมป่าไม้ที่จะมาดูแลพื้นที่ พื้นที่ดินไม่ค่อย ไม่ค่อยสมบูรณ์นักก็มาปรับปรุงพื้นที่ดินให้สามารถปลูกต้นไม้ได้ แล้วก็หาพันธุ์ไม้มาปลูก บริเวณด้านหน้าที่ท่านนั่งอุโบสถกลางน้ำเนี่ยตรงนี้จะทำเป็นลานธรรม แต่ทำเป็นลานธรรมก็จะตอนนี้เริ่มปลูกต้นไม้แล้ว บางต้นก็เริ่มเจริญพันธุ์บางต้นก็ ก็คิดว่าจะรอดนะ <laughs> จะทำบริเวณส่วนนี้ให้เป็นลานธรรม ซึ่งต่อไปก็ญาติโยมมาปฏิบัติธรรมที่อุโบสถกลางน้ำหรือจะปฏิบัติธรรมส่วนข้างหน้าก็ได้ ส่วนที่กำลังดำเนินการอยู่ตอนนี้ก็คือการสร้าง กำแพงรอบวัด รอบวัด ตอนนี้เฟสที่หนึ่งเฟสที่สองเฟสที่สามใกล้จะเสร็จแล้ว ส่วนเฟสข้างหน้าเฟสที่สี่ จะสร้างป้ายวัดมหาจุฬา และก็กำแพงหน้าวัด ซึ่งตอนนี้มี มูลนิธิของหลวงพ่อปัญญานันทะ โดยท่านรองศาสตราจารย์ดรชาติชายพิทักษ์ธนาคมประธานมูลนิธิพร้อมทั้งคณะกรรมการมีกุศลศรัทธามารับเป็นเจ้าภาพสร้างกำแพง สร้างป้ายหน้าวัดและกำแพงด้านหน้า ทั้งหมดเลย เพื่อ ถวายเป็นพุทธบูชา และน้อมถวายเป็นอาจริยบูชา แด่พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพรหมมังคลาจารย์หรือหลวงพ่อปัญญานันทะ ซึ่งถ้าแล้วเสร็จก็จะได้ กำหนดพิธีทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลถวายท่าน ในเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้ ส่วนที่กำลังดำเนินการ ก่อสร้าง เสร็จบ้างแล้วก็มี ที่กำลังดำเนินการอยู่ก็มี ที่เสร็จแล้วก็คืออุโบสถหลังนี้ โดยหลวงพ่อพระพรหมมังคลาจารย์เป็นประธานอุปถัมภ์ ระดมทุนมาสร้าง เกือบจะแล้วเสร็จ ยังไม่ทันแล้วเสร็จท่านมรณภาพก่อน แต่ว่าหางบประมาณมา support ไว้หมดแล้ว สร้างอุโบสถกลางน้ำท่านเจ้าวาดรูปต่อมาก็มาสานงานต่อจนแล้วเสร็จ ก็เป็นโบสถ์กลางน้ำที่สวย วิจิตรงดงาม และที่สำคัญก็คือสามารถใช้ประโยชน์ได้ ได้หลากหลาย ข้างบนเหมือนโบสถ์ทั่วๆไป ส่วนข้างล่างนี้จุได้ สี่พัน ท่านรัฐมนตรี และข้างล่างนี้จัด จัด งานประชุมนานาชาติมาแล้วหนึ่งครั้ง ก็คืองานประชุม มหาวิทยาลัยพุทธโลกจัดประชุมที่ชั้นล่างของอุโบสถกลางน้ำนี่จุได้ สี่พัน ที่สร้างเสร็จแล้วก็คือศาลาการประเรียน มีทานบดีผู้มีกุศลศรัทธาคุณโยมดอกเตอร์อุไรศรีคนึงสุขเกษมมาสร้างถวาย และที่กำลังสร้างอยู่ก็คือกุฏิที่พักสงฆ์ สร้างเสร็จแล้วหนึ่งชุด คณะแม่ชีทองสุขนามเจ็ดสีจากฮ่องกงมาสร้างถวาย และที่กำลังสร้างกุฏิเจ้าวาด คือ คุณโยมรองศาสตราจารย์ดรดรอรวรรณ อรวรรณคนึงสุกเกษม มาสร้างถวายอันนี้เป็นสาธารณสถานที่สร้างแล้ว ก็จะทำอยู่แค่นี้ต่อจากนี้ก็จะเน้นที่การปรับภูมิทัศน์ปลูกต้นไม้ เพื่อให้เป็นรมณียสถาน วัดนี้ได้รับสถาปนาหรือตั้งเป็นวัด ตามกฎหมายเนี่ยตั้งแต่วันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาเพิ่งครบหนึ่งปี เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาแต่ว่าดำเนินการ สร้างโบสถ์สร้างศาลาการประเรียนหรือสาธารณสถานอื่นๆก่อนหน้านี้ รองรับไว้แล้วก็เมื่อความพร้อมมีความพร้อมก็ยกสถานะเป็นวัด วัดนี้มี เป้าหมาย เป้าหมายที่จะสนองงานสองส่วน ส่วนที่หนึ่งก็คือสนองงานคณะสงฆ์คือพันธกิจของคณะสงฆ์หกด้าน ส่วนที่สองก็คือสนองพันธกิจของมหาวิทยาลัย เพราะว่าวัดนี้ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของมหาวิทยาลัย โดยเฉพาะพันธกิจที่สำคัญของมหาวิทยาลัยก็คืองานบริการด้านพระพุทธศาสนาแก่สังคม ต่อไปจะมาใช้ที่นี่เป็นหลัก ในการให้การอบรมการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานตลอดเวลา และก็สร้างศาลาการประเรียนไว้เพื่อการนั้นเพื่อการประชุมสัมมนาเพื่อการปฏิบัติธรรมรวมทั้งอุโบสถกลางน้ำ อันนี้คือสิ่งที่ได้ดำเนินการวันนี้เรามาช่วยเติมเต็ม ด้วยการมาร่วมกันปลูกต้นไม้มงคล เติมเต็มเพื่อให้ร่มเงาแก่แก่วัดและพุทธศาสนา อันนี้ส่งที่ได้ก็คือความร่มเย็นเป็นสุขนั่นแหละ วันวิสาขบูชาจะระดมอีกรอบหนึ่ง ก็เชิญชวนท่านทั้งหลายไว้ล่วงหน้าท่านรัฐมนตรีด้วย มาร่วมวันวิสาขบูชาจะปลูกต้นไม้อีกชุดใหญ่ รวมทั้งปรับภูมิทัศน์ต่างๆเพื่อให้ใช้ประโยชน์ได้ มากขึ้น นอกจากการปลูกต้นไม้แล้ววันนี้ ก็ เชิญชวนท่านมาร่วมกิจกรรมทางพุทธศาสนา ได้มาถวายสังฆทาน แล้วก็ต่อแต่นี้ไปจะได้เชิญท่านทั้งหลายได้ร่วมกันเวียนเทียนประทักษิณ น้อมถวายเป็นพุทธบูชา ในวันสำคัญทางพุทธศาสนา และในโอกาสที่สำคัญนี้ สมเด็จ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าหญิงเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒน์วรกษัตริยาธิราชนารี ได้ประทาน ได้ประทานมาฆประทีปที่ตั้งอยู่ด้านหน้าอาตมานี้ และก็เทียนมงคลคู่เทียนมงคล แก่วัดมหาจุฬาลงกรณราชูทิศ รวมรวมทั้งถวายวัดต่างๆทั่วประเทศจำนวนสิบห้า หกสิบห้าวัด ซึ่งได้มีพิธีมาถวายไว้เมื่อวันอาทิตย์ที่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาวันนี้ได้อัญเชิญมาฆประทีป พระราชทาน มาเพื่อให้ญาติโยมได้ ร่วมกันอนุโมทนา และก็จะได้ ร่วมกันเวียนเทียนประทักษิณ ถวายเป็นพุทธบูชาต่อไป
พระพุทธองค์ได้ทรงวางหลักเกณฑ์และหัวใจพระพุทธศาสนาไว้ก็คือละชั่วทำดีทำจิตให้บริสุทธิ์หรือหลักการสามอุดมการณ์สี่วิธีการหกที่เราได้ฟังจากพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพวัชรบัณฑิตอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยและ วิธีการในการปลูกต้นไม้เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาจากพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพปวระเมธีรองอธิการบดีฝ่ายบริหารและรักษาการเจ้าอาวาสวัดมหาจุฬาลงกรณราชูทิศซึ่งท่านได้จัดกิจกรรมขึ้นเมื่อวันมาฆบูชาที่ผ่านมานี่เป็นหลักการในการที่จะทำให้เราสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ในสังคมในปัจจุบันนี้ท่ามกลางวิกฤตของโควิด สิบเก้า ครับสำหรับวันนี้รายการหมดเวลาแล้วครับผมสมหมายสุภาษิตและทีมงานลาท่านผู้ชมไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
มหาจุฬาเป็นสีสง่าเมื่อข้าได้ยนต์ ทั่วทุกแห่งหนมืดมนหรือสว่างห่างไกลหรือไกล สะสมสีทองเรืองเหลืองอารามช่างงามจับใจ รังสีแผ่ไป ทั่วในนคราและ